สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง อภิโรจน์ฮักแพงแบ่งปันครับ หรืออภิโรจน์คนเมืองดอกบัว ขอบคุณครับผม ขอบคุณท่าน ขอบคุณทุกเซอร์ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ยินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันมาอันยาวนานครับผม ทั้ง หลายแพลตฟอร์มครับ ขอบคุณนะครับ ช่วงนี้หลายท่านก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับ สงกรานต์นะครับผมเป็น ประเพณีเป็นวัฒนธรรมของ พี่น้องชาวไทย หรือวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยนะครับ สงกรานต์ปีนี้อย่าลืมกลับไป ทำความดีด้วยหัวใจครับผม ไปไหว้พระที่บ้าน ไปไหว้คนผู้ที่มีพระคุณกับเรานะครับ อันดับแรกคือคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับ สำหรับคนที่มีพระคุณกับเราหลายๆท่านนะครับ ในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลของเรา อย่าลืมครับ ไปทักทายไปไหว้ท่าน ซึ่งประเพณีสงกรานต์นี้เป็นประเพณีอันดีงามนะครับของพี่น้องชาวไทยเรา กลับบ้านปีนี้สงกรานต์ปีนี้ ขอให้มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราจะก้าวกลับสู่ภูมิลำเนาเรา พ่อแม่ ของเรานะครับ รอเราอยู่ รอความหวัง ที่จะเห็น ลูก กลับไปเยี่ยม บ้านนะครับผมคุณพ่อคุณแม่นั้น อยู่บ้าน ก็รอ ลูก รอหลานจาก ออกจากบ้านไปต่างถิ่นไปทำการทำงาน ได้เวลามีโอกาส ก็กลับไปกำลังให้กำลังใจท่านของฝากนะครับผม ของฝาก ไม่ต้องมากครับผม บางทีเอานิ้วมือไปยกใส่คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจแล้ว สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่อยากเห็นคืออยากเห็นลูกกลับบ้าน อยากไปกินข้าว ไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนั่นครับคือคุณพ่อคุณแม่ของเรา ความต้องการไม่ได้มากครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืม กลับไป ไหว้พระที่บ้านกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่กลับไปให้กำลังใจ กับญาติพี่น้องของเรานะครับ แต่สิ่งที่ไม่ลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือการ มีสติมีความอดทนมีความอดกลั้น มีความอบอ้อมนะครับผม ถนอมน้ำใจกันครับผม จะทำอะไรจะพูดอะไรก็แล้วแต่ เราต้องถนอมน้ำใจกันนั่นคือสิ่งที่ คนไทยเราอยากเห็นนะครับอยากเห็นคนไทยมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับสงกรานต์ปีนี้ขอให้มีความสุขนะครับผมขอให้มีความสุขทุกท่านครับ1 ล้านความสุข1 ล้านความสำเร็จจงเป็นของท่านครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ